ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับก็คือชุด control มอเตอร์สามเฟสนะครับ ได้ทั้งระบบ manual แล้วก็ทางฝั่ง auto นะครับก็คือทางฝั่ง auto พิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับเราสามารถปิดเปิด นะครับมอเตอร์สามเฟสของเราผ่านชุดรีโมทคอนโทรลนะครับ ผมทำการเปิดอันนี้ก็คือ เราสามารถเปิดนะครับทางฝั่ง manual นะครับปิดเปิดด้วยตัวเรานะครับ นี่นะครับ magnetic ทำงาน parallel สีขาวทำงานนะครับเท่ากับว่ามอเตอร์ของเราทำงานนะครับ off เปิดนะครับ manual แล้วก็ฝั่ง auto นะครับ นะครับอันนี้ผมเปิดมาฝั่ง auto ไว้นะครับตัว selector switch นะครับ อันนี้เราก็มาปิดเปิดผ่านรีโมทคอนโทรลของเราได้เลยนะครับ ปิด เปิดนะครับผม นะครับ ปิดเปิดนะครับเพื่อนๆสามารถไปรับชมได้นะครับคลิปเต็มในช่องของผมได้เลยนะครับช่อง KPCP DIY นะครับ